สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำรถของ อาร์ ซี โฟร์ นะครับ เป็นรุ่น ซี เอ็กซ์ C เอ่อไม่ใช่ ซี ทู เอ็กซ์ นะครับ ซี ทู เอ็กซ์ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูกล่องก่อนนะครับว่ามันมีลักษณะเป็นแบบไหนสวยงามยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกล่องก่อนเลยนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับเพราะบางคนเก็บรถก็สะสมกล่องแล้วนะครับ เป็น อาร์ ซี โฟร์ นะครับ รุ่น ซี ทู เอ็กซ์ Class ทู Competition นะครับ อันนี้เป็นอย่างนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ออปชั่นนะครับ ให้ใส่ได้ ก็จะมีวินนี่วินตัวใหญ่นะครับ แปดสองเจ็ดสี่ ยอดนิยมแรงที่สุดนะครับ วินตัวนี้ แล้วก็เกียร์กลาง กันชนหน้านะครับ เป็นกันชนมาริน ก็ใส่ได้นะครับ เป็นโลหะ อันนี้ก็เป็นชุดแต่ง เอาไว้ยกรถนะครับ เวลารถเสียเข้าป่า เปลี่ยนล้อนะครับ อันนี้ก็เป็นฝาดิฟของคานรุ่น ดี สี่สิบสี่ นะครับ สำหรับอันนี้ก็จะเป็นยาง อันนี้ไฟเผากลางเป็นโลหะ แล้วก็บันไดข้าง ฝั่งนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ ดูรอบๆกล่อง ฝั่งนี้ก็จะมีรายละเอียดบอกนะครับว่ามีอะไรบ้างแชสซีคานเป็นแบบไหนยังไง เดี๋ยวผมจะให้ดูรถจริงเลย นี่เราชมพาชมกล่อง ประมาณนี้ เขาก็จะเขียนไว้ว่าเด็กอายุต่ำกว่า สิบสี่ นะครับ ห้ามเล่นนะครับ จริงๆก็เล่นได้นะครับ แต่ว่าก็ต้องดูแลผู้ปกครองดูแลเดี๋ยวมันจะพังครับ เรื่องเรื่อง ประมาณนี้ครับสำหรับแกะกล่องมาก็จะเป็นรถวางอยู่ในลักษณะนี้นะครับ นี่จะเป็นแบตเตอรี่นะเป็นชุดแบตเตอรี่ เครื่องชาร์จ นี่จะเป็นรีโมท รีโมทรถ สาม channel ฮะนี่เอาไว้เปลี่ยน เอาไว้เปลี่ยนวินเอาไว้ใส่วินกันน้ำตัว receive นะครับ กันน้ำ ต่อไปมาดูที่ตัวรถนะครับ ยกออกมา ก่อนถึงตัวรถแล้วก็ ชมสติกเกอร์กัน ที่เขามีมาให้ก็คือเป็นสติกเกอร์นะครับ C ทู X นะครับ มีโลโก้ อาร์ ซี โฟร์ แล้วก็ป้ายทะเบียนนะเลือกเอาแปะ โลโก้แบบว่าชุดแต่งต่างๆนะฮะ จากนั้นก็จะเป็นคู่มือ ในถุงคู่มือก็จะมี สายรัดแบตเตอรี่ แล้วก็ ตัวแปะ กระจกมองข้าง แล้วก็คู่มือของมัน คู่มือนะครับ เราต้องใช้เครื่องมืออะไรแบบไหนยังไง วิธีต่อ speed มอเตอร์ซึ่งมัน ต่อมาแล้วนะครับเรียบร้อย ก็สำหรับตัวรถนะครับ ก็เป็น รุ่นสี่ประตูนะครับ ที่มาจาก อาร์ ซี โฟร์ เขาจะคุมพลาสติกมาให้ ก็จะมีรายละเอียดของ body ก็จะมี กระจกมองข้างเป็นยางนะครับเป็นยาง แล้วก็ กระจังหน้า ก็จะเป็นไฟกลม ไฟกลม กระจังนี้เป็นสีดำ เป็นชนเป็นพลาสติกนะครับ ชนพลาสติก มีที่ปัดน้ำฝน ร่องสำหรับระบายลมเหมือนของจริงนะตรงนี้ก็มี มือจับนะครับมือจับประตูสี่ประตู แล้วก็กระบะ กระบะหลังเป็นพลาสติก นี้มาถึงตัว ล้อนะครับล้อล้อเป็นล้อ หนึ่งจุดเก้า ยางมิกกี้ทอมสันนะครับขนาด สี่จุดเจ็ดห้า นิ้วนะครับ ล้อหกรู แล้วก็มาดูตัวช่วงล่าง ช่วงล่างก็ อย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็น ลิงก์ โลหะนะครับ แล้วก็ ตัวคานนะครับคาน คาน เค สี่สิบสี่ นะครับแต่ว่า ตัวนี้จะเป็นคาน พลาสติก โลหะ เป็น ระบบสี่ลิงก์นะมีโช้คข้างนอก แล้วก็ หา servo เป็น โลหะมาแล้วนะครับ มี servo วางอยู่บนแชสซี เพลาเป็นพลาสติก เพลาพลาสติก หน้าหลัง ก็เดี๋ยวเรา ดูเครื่องข้างในกัน ต่อเอา body อีกนิดนึง ที่พิเศษสำหรับตัว ตัวนี้ก็คือตัว body เนี่ย มันจะเว้ามาให้ ตัดเว้ามาให้จากโรงงาน สมัยก่อนรถแข่งอะเนี่ย ที่มาแข่งเขาก็จะตัด body มาอย่างนี้เลยเพื่อที่เวลารถมันใส่ยางใหญ่แล้วมันยุบเยอะมันก็จะได้ไม่ติด body นะฮะ มันก็จะหลุด ข้างหลังนี่สบายๆแล้วเหลือๆแต่ข้างหน้าเนี่ยอันเนี้ย เป็นตัวแรกเลยที่ อาร์ ซี โฟร์ คว้าน body มาให้นะครับ เดี๋ยวเราดูข้างในต่อ ครับมาต่อที่ตัว body นะครับก็ body ก็จุดยึดเนี่ยก็จะเป็นใช้น็อตสี่ สี่อันนะครับใช้ ตัวหกเหลี่ยมเบอร์ สองนะครับไข ตรงนี้ ตรงนี้กับตรงนี้ อืม สองอัน เป็นน็อตอันนี้ นี่คือลักของเขาเขาก็ยึดด้วยน็อต แล้วก็ยกเลย มันจะออกมาเฉพาะ ส่วนหัวนะครับ อันนี้พิเศษก็คือมันจะมีภายในมาให้ด้วยนะครับ ภายในซื้อต่างหากก็พันกว่าบาทนะฮะ นี่คุมอยู่ มีเบาะหน้าเบาะหลังเรียบร้อยนะครับข้างใน นี่ก็ มอเตอร์ มอเตอร์มา สามสิบห้า turn นะครับจากโรงงาน เกียร์เป็นแบบเกียร์เดียวนะครับ speed กันน้ำนะครับระยะหลังเนี่ย อาร์ ซี โฟร์ ก็จะเปลี่ยนปลั๊กให้มาเป็นตัวนี้ ทุก คันเลย รวมทั้งแบตเตอรี่ที่มากับมากับ รถให้ด้วยก็เปลี่ยนเป็นสีนี้นะครับ ปกติก็จะใช้เป็นแจ็คดีนบ้างหรือว่าเป็น เป็นปกติถ้าเกิดเป็นของ อาร์ ซี โฟร์ ก็จะเป็นปลั๊กสีขาวๆนะฮะ คนบางคนก็มาเปลี่ยนเป็นแจ็คดีนแต่ว่าอันเนี้ยผมว่ามัน เอ่อทำให้ไฟ จ่ายได้ดีนะครับ เกียร์เดียว เกียร์เดียว มอเตอร์ servo วางอยู่บนแชสซีนะครับมองจากหน้าก็จะไม่เห็นมันก็จะสวย ฐานวางแบตครับ นี่ก็เป็นตัว ข้างหลังกระบะหลังแบบลอยนะครับ สปริงสปริงก็เป็น สปริงแบบสปริงนอกนะครับ คาน คานก็เป็นพลาสติกนะครับคือ ปกติ อาร์ ซี โฟร์ เนี่ยก็จะทำรถ ทุกคันเนี่ยเป็นคานโลหะหมดเลย มีอันเนี้ยที่เป็นพลาสติก นะครับ เขาบอกบอกว่ามันสำหรับเหมาะกันสำหรับการแข่งคลาสสองนะฮะซึ่งความที่มันเป็นพลาสติกเนี่ยมันก็จะลื่น ลื่นไหลได้ได้ได้ดีกว่าที่เป็นโลหะ แต่ความเหมือนอาจจะไม่เหมือนแต่ว่าการขูดการเสียดสีเนี่ยพลาสติกจะดีกว่า นะครับ เขาก็เลยแบบว่ามันทำมาเป็นตัวแข่งอะทั้งตัวยางก็ใหญ่ แล้วก็ ก็เลยทำคานมาเป็นพลาสติกให้มันลื่น เกียร์เกียร์กลางนะครับ เกียร์กลางก็จะเป็นเอกลักษณ์ที่เขาจะโฆษณาตลอดเลยว่าเหมือนที่สุด คือเกียร์ส่งกำลังนะฮะ ส่งไปหา คานหน้าคานหลัง โดยใช้เพลานะครับ ตัว receive ที่เป็นตัว รับสัญญาณนี่ก็เป็น กันน้ำเหมือนกันนะครับ receive รุ่นกันน้ำ หนึ่งเกียร์ ที่เป็นพลาสติก ก็ ประมาณนี้ครับก็ ดูแล้วก็ สวยดีอย่างน้อยเนี่ย รถสเกลอย่างหลักๆก็คือ จะขับได้ดีหรือไม่ดีเนี่ยอยู่ที่ยางเป็นหลักนะครับอันนี้ให้เป็นมิกกี้ทอมสันมาเลยนะครับเนื้อยางก็เหนียวนุ่มนะครับ เขียนว่า หนึ่งจุดเก้า และ สี่จุดเจ็ดห้า นะครับ ความสูง ของเราเวลาแข่งก็ให้ได้ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ก็ ประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากครับ อันนี้เดี๋ยวนะ อีกอย่างหนึ่งที่ข้อดีข้อเสียของมันก็คือข้อดีเนี่ย หลักๆก็คือให้ภายในมาด้วย ไม่งั้นมันก็จะต้องเสียตังค์ซื้อภายใน นะเป็นพวงมาลัยขวานะครับ สีก็จะเป็นสีเทามาจากโรงงานเงา ใครไม่ชอบก็ต้องไปทำสีใหม่กันเอง ตัวยึด ยึด body รถตัวสองตัวนี้ก็เป็นพลาสติก ยืดหยุ่นได้ดีนะครับ อย่างอื่นก็ ไม่มีอะไรมากครับ แต่ว่า ก็อะไรก็มีนะครับ โอเค สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้าเป็น YouTube ก็กด Subscribe นะครับ ก็คือ มันก็จะเป็นช่องทางให้เวลาผมมี วิดีโอใหม่ๆ มันก็จะเด้งเตือนนะฮะ เราก็จะได้เจอกันอีกนะครับ กับความรู้ดีๆนะครับ โอเค สวัสดีครับ